สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วครับ กับมอสพาลุยพาหิวครับ มื้อนี้ก็สิมากินนี่ครับซอยจุ มากับทีมงานครับ
สวัสดีครับผม บอยครับผม
สวัสดีครับ จงครับ
อ่าครับบัดนี้เดี๋ยว สิจัดการปรุงแจ่วให้เบิ่งนะครับ แต่ก่อนปรุงเดี๋ยวขอเอา ซุ้มนี่ลงก่อน เดี๋ยวให้ เพิ่นจงเป็นผู้ปรุงครับ
อืม กินได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวผมจะเป็นผู้กินครับ
ลองเบิ่งครับ
อ๋ออันนี้แป้งนัว
เอา
มักขี้โขง
แป้งนัว
มักเผ็ดบ่
เอาใส่เลยครับ
เผ็ดตายเว้าเรื่องแม่นบ่
กินได้เบิดอ่าได้เบิดครับผม
อืมเบิดถุงโลดซั้น
อันนี้ อันนี้ขอใส่เด้อเนี่ย
ผงนัวบ่
ผงนัว
เบิ่งไอ้เดียวผงนัวหรือน้ำตาล
อ๋อบ่ได้แกง
ผงนัวผงนัว
อ่า
บ่ใส่แต่มาเขาเด้ลูก จานมอดอะ
ห้วยห้วยห้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอพอพอ
เอา
ก็
ดีๆมันสิแซ่บโพดอ่ะ
อืมผมมันบ่ล้นดอก
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว มันจงปรุงอยู่นี่เดี๋ยว สิ
เอาหั่นหั่นหั่นครับผมหั่น
ซอยถ่า ซอยซอยครับสิซอยถ่า
แมงวันก็หลายหลาย
เอาแบบเอาแบบใดนี่เอา สี่คูณสี่ได้ปะ
อ่าสี่คูณสี่ไปเลย
สี่คูณสี่นะ
เบื้องหน้าดิ ลูกพี่เบื้องหน้าครับผม
พอป่ะท่านี้ท่านี้เนาะ
อ่า
บอยครับ
ว่างไหน
ขอฟักมาครัวจังหน่อยนะครับ
นี่ได้ครับ
เยอะนั่นเดียว
โอ้บ่มื่นตาเนาะ
เขาเอิ้นว่ามีแววมีตาหามีแววไหม
โอ้แซ่บ
บ้า
ใช่ไหม
น้ำลายแตกเลยพี่น้องเลย
ผักผักชีหั่นไว้อยู่
วันนี้ใช้ดีอยู่ครับ
ปรุงปรุงปรุงพี่น้องหิวน้ำแล้วนั่น
อืม อิหยังเนี่ย
ใส่ไปเลยครับ
ไปเบิดเลยบ่
แล้วแต่
ได้ได้ ผมตายบ่เอาเรื่องอ่ะ
<laughs>
แม่นบ่ครับ
เป็นไงครับ
มันไง
เนื้อสดๆตัวนี้ สดกว่านี้ก็ไปปาดกินข้าวโค้งแม่นบ่ครับเนี่ย
นั่นแหละครับมันสิประมาณนั้นเลยคันว่าสดกว่านี้ก็คาโค้งเลย
โอ้บรรยากาศหลังจาก เป็นน้ำมาตึงแหเนาะ
อ๋อแบบ มีดก็
โอ้ย
ซอยยาก
บ้านเอิ้นเล็กเปเด้อบ่ได้เอิ้นมีดเด้อคันตื้อปานนี้
มันคมอยู่แต่มันงอ <laughs> เนี่ยมันงอลงงออย่างมัน
อืม
เป็นไง
สุดยอดเลยเพื่อน
เขาท่าบันเรือปะ
มาตรฐาน
มาทาน
มาทานมาทานเอาเอาลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
อืม
น้ำลายแตกนะครับพี่น้องไอ้ตอนนี้
ลองดิ
ลองอย่าค้ำเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเลยครับเอาเลยครับมักอะไรใส่เลย
ลองมือครับ
ขอเนื้อเนี่ยนะครับ
ลองมือกันครับพี่น้อง นี่ครับ
อันนี้
ซอยจุซอยจุครับพี่น้องมามามาครับ อืม
อันนี้ก็เอิ่มพักยังครับ
อืม
อันนี้อันนี้บักทั่วครับ อันนี้บักเขือเทศ
หืม หมักแตง
พอบ่
ขอยเห็นผิดหลายคลิปแล้วนี่ อืม
พอดีเลยครับ
เป็นไง
ครับ
พอดีครับพอดี
<laughs>
นั่นละโอ้ย
อืม โอ้ย
สุดปลายเอิ้นว่าสุดปลาย
ขอเนี่ยนะครับ
อีกจะค้ำเลยนะครับเนาะ
คือหันซาแท้เดี๋ยวนี้ ห่วย
มีดมันงอมันหั่นยากเอาแบบสี่คูณสี่เนี่ยมั้ยเนี่ย
อันนี้ตับนะครับตับหวานตับหวาน
ตับเนื้อมันบ่ตับตับงัวมันบ่
อืม อืม
ตับหวานนั่นละเขาเอิ้น
อืม
เอา
ผมละย่านมีด
อืม
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวอีกจะอีก ซอยเบิดตอนนี้ก่อน
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งตอนเนี้ยเบิ่ง
เอาครับนี่
พ่ออีแม่เอ้ยตาสวด
ลองมันจะครับ อ
อืมื
ม แซ่บอีดีพี่น้อง
สุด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 เท่านั้น คือบ่ใส่ผักชีแน่
เออก็ถามอยู่กับอื้ออยู่นี่
โอ้ลืม
<laughs> ลืมครับ
โอ้ตาย
มีลืมครับ
เอา
ใส่ครับใส่ เออแก้ว
โอ้ลืมข้าวไหมครับขอโทษเด้อ ผมหิวบ่แม่นหยังดอก
นี่ครับพี่น้องเจียวเขา เออ เอานี่ใบทั้งหมดนะครับ เออใส่ถุงไว้ก่อน
ว้านี่นี่จ้ะ
นี่วางไว้ต้น นี่ครับผักเข้ามาเนี่ย หลายอย่างครับผักมาเนี่ย
ผักหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับ
หั่นเนื้อนี่คำสาสวดเลยเนาะครับเนาะ
มาแซ่บนะกันพี่น้อง
เอาแบบ
นี่นะครับสี่คูณสี่
โอโอเลย โอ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  อันนี้บ่หั่นได้อันนี้อันนี้ดึงเลย
เออดึงเลย
สดจังหน่อยเด้อ
เอาเลยครับเอาเลย
อู้ พี่น้องเอ้ย
ไอแทน
โอ้
ผักไตนะนะผักไตผักไตเนี่ยเก็บมาเลย
อืม พี่น้องเอ้ย
ข้างสระน้ำเลย
เอาเอาเอา
อืม แซ่บบ่เพื่อน
สุดยอดเลยครับ
อืม
อืม
เป่ากินเพื่อน เดี๋ยวมันจะ อืมลองมึง บอยบอยลองมึงเพื่อนนี่ ผักไข่ผักไข่
เต็มคำครับพี่น้อง
มันคือไอแล้วก็เลย
บ่แม่นไอ้น้ำผมสดน้ำจิ้มบ่มากิน
อือ
สดแก้วบ่
อืม
หือ
แสบคอแทน
เอาอีกที่บ่ อืม
ยกให้เลยครับยอมยอม
สุดๆ
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยชูรสห้าบาท นี่มักมักนะ
ไอ้นี่บักเขือเทศ
เห็นหลายคลิปแล้วเลยทำ
ครับพี่น้องกะ พันตับเลยครับ
เป็นไงครับ
เผ็ดดีขนาดได้เจ้า ผมพร้อม
ขอทาเป็นเรือ
มาละครับพี่น้อง
บักมะละ
เสียง
ขมอำลำ เอา พันตับพันตับ
สุดยอดเลยพี่น้องเลย
พันเนื้อได้ปะ
ได้ครับได้ครับ
มักเนื้อไหม
มักเนื้อพันเนื้อมา
พี่พี่น้อง
พริก
พันตับครับ
เอาเลย ซูชิ
ใส่หาใส่ซิปแล้วเด้อบัดเนี่ย ดูดเต็มมือแล้วบัง
แซ่บเรียบรุดเอิ้น บ่แซ่บจังไดเนาะผงชูรสเบิดห้าบาทพุ่น
อืม
เอาอีกเอา แซ่บคอแทนเลย บ่ได้แนะนำผักเลยผักอะไรอย่างไรแนวอยู่พี่น้อง
หลายโพดมือ
ขอบักแตงนะครับ เจ้าหมากเนี่ย
แตงบ่มีดอกมีแต่มะเขือเทศพี่มอนแล้วก็บอกอยู่หั่นเด้
เขือเทศ
บ้าหรือเปล่า
เบิดต่อไปเบิดละมั้ง
นี่อยู่ซื้อมาอยู่แม่
โอ้นี่นี่
มันหลายโพดผักกะ
มันหลายมันทับกันอยู่มองบ่เห็น
โอ้ มะพริก
พี่น้องเอ้ย
หัวเอง
มันเขาท่าเนี่ย
โอ้
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง เรายังบ่ได้ครับตอนนี้ยัดอย่างเดียว
มาตรฐาน
มาตรฐานอ้าว อยากพันอย่างพันเลย อ้าว
บ่พันแล้ว เนื้ออย่างเดียว
เต็มคำเต็มคำพี่น้อง
มั่งสามสิบกีบอย่างเดียวเลย
กินผู้เดียวเลยเนาะสามสิบกีบเนาะ
ไม่มองมัน
บ่ให้น้องๆกินน้ำเลยเนาะ
หมอมันแซ่บ
มันแซ่บกว่าได้มันไฟปัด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 เถอะเด้อ
อืม
แนวหยาบๆมันให้แต่น้องกินเนาะ รู้จักความคัก อืม หอยชะพู แซ่บหน่อย หมกเกลือเทศน้ำไง
นี่ก็ <coughs> สตอครับสตอ
ต่ออีสาน
สตออีสาน
สด
ธรรมดาเนาะอยู่ป่าอยู่ทงมันก็จังซี่เนาะ แมงวันมันก็มีเนาะ
ของของคู่กันของคู่กัน
อืม แต่บ่มีมันแปลกเลยเนาะ เปิดกินที่ในห้องแอร์แล้วเนาะอันบ่มีเนาะ อ๋อ พริก ตายละไห้แล้วบัดนี้ ยอม เผ็ดคัก
เบิดบ่นี่สองโลนี่
กันบ่น่าสิเหลือนะคาดว่า คันสองโลนี่ก็คือสิชั่วโมงกว่าพุ่นนะ แซ่บ
สองโลได้เลย
อืม
ก็ ซอยไปกินไปพี่น้อง
อ๋อ
อ่ะ
จั่งใดเดี๋ยวนี้ลูกพี่
เดี๋ยวสิเอามาซอยอีก เอาแล้วเริ่มเบาๆแล้วเริ่มยัดอย่างเดียวแล้วครับบัดนี้ตามสโลแกน
กินแล้วเดี๋ยวจะพาเบิ่งชมบรรยากาศครับผม
เผ็ดครับ
ว่าเป็นจั่งใด แม่นบ่ครับ
เดี๋ยวให้เบิ่งจักหน่อยครับ ตับสดๆครับตับสดๆ
อืมพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ตับ
เพื่อน
งัด
บ่น่าใส่พริกเยอะเลย เป็นโทษเจ้าของวะ
ของแท้ ของแท้เลย
คั่วเองบ่
หัวเองครับผมพริก้
โอ ยว่าแล้วว่าคือคักแท้วะ
เอาลงไปทั้งพุ่นเลย ลุย สี่คูณสี่อย่างเดียว
โอ้
ตอนแรกอะสี่คูณสี่ครับ แต่เอาไปมามันเป็นสี่คูณสี่ครับตอนนี้
แปดคูณแปด
เขาบอกต้องใส่หิว
โอ้โถโถโถ
โอ้เบาครับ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 
เออ
มาตรฐานเนาะ
อ้าว หยิบครับหยิบกันเลย
โอ้โเบิ่งแน่ล่ะพี่น้องมึงเนี่ยตอน
โอ้ย
ตาสวดอ่ะ
นะมันจึงเต็มคำ
ขอสวดอีกที่ได้ปะ
เอาเลยครับเอาเลย
ขาดบักพริกไปหน่อยนึงนะครับเนาะ
นี่ก็
อืมยังถือว่า เบื้องหน้านะหายนะ
มื้อนี้พาพี่พาน้องมามาทงมาทาครับ เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศ
นี่พักยังครับเดี๋ยว
วิวมันงามอยู่
เพิ่มพักยังครับ
ผู้เชี่ยวหมาก
อีเลิศแม่นบ่
ผักนั่งเลยครับ
โอ้พระคุณเลิศ
ครับ
เห็นบ่ครับ
บ่ครับ
นี่น้ำตาไหลครับ บ่ได้แกล้งนะมันโลอยากคำว่ามันโลบ่ครับ
เป็นไงครับ
หามื้อนะให้ซื้อก็บ่ได้ซื้อยังมากินน้ำอยู่
ให้คนกินก่อนนะ
ไปยังครับคือเซ็ตขี้มูกตุยไป
เฮ็ดแล้วครับ
ใส่เองใส่เองใส่เอง
ใส่เองครับ
ใส่เองเฮ็ดเอง
เบ็ดเอง
อ
นักเลงพอื
ม
เอา เอ้ยลืมผักซีไทย
แนวแซ่บ ผักมันหลายโพดกินบ่เบิดสุอย่างเลยลื้อๆขึ้นมาข้างล่าง
เด้ ให้ปลาเพิ่นกินเห็นบ่ ปลาเพิ่น
อื้อหือ
สดเอาสดเอาเลยแล้วก็ว่าเผ็ดได้พี่น้องแล้วก็สดเอาสดเอาอยู่
ได้วิว เนี่ยมาเบิดไปในตลาดเนี่ยผักเนี่ย
ครับ
เมาตลาด
มองตาผมดิแดงเคืองอยู่ บ่น่าเด้ย บ่น่าเชื่อ
เป็นไงครับนี่ก็น้ำตาหน่อยครับ
เป็ดเนี่ย
ได้การได้การ
เกือบเบิดถุงเนาะ ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นปานนี้
โอ้
ทั้งเผ็ดทั้งขมมันเนี่ยเฮ้ยบรรยากาศความ
พี่น้องเอ้ยตอนนี้
ได้การขนาดเด้อนะ
อืม
โอ้ยฟิวว่าไง น้ำเบิดล่ะเหลือแต่ตอน มีแต่ตอนบักพริกบัดนี้ข้างใต้บัดนี้ มีทุกที่
อืม
มาตรฐาน อืม เอ้า
เหงื่อทั้งน้ำตาเลยบ่
ผู้ใดเฮ็ดจ้าย ผู้ใดเฮ็ดอ้ายบอกข้อยดู
บักพริกบักพริก
โอ้ย
บักพริกมันเผ็ด
ก็ละบ่บอกกันแหน่เนาะว่าขัวมาเอง
สุดครับพี่น้อง
แซ่บดีเนาะ มันก็นานแล้วเนาะบ่ได้มากินจั่งซี้ สิออกไปหาก็บ่มีเวลา อื้อหือ
อืม
ไปที่ได้บ่
เอาเลยครับเอาเลย
เอานี่กันนะ แต่ตัวอีสาน
เอาซอยอีสาน
ลองมันกันนะเป็นไง เขาท่าเจ้าพี่น้อง
อืม
ในการขนาด
โอ้
เผ็ด
ขอกินน้ำหน่อยนะครับ
อ่า
กินน้ำกับพี่น้องเลยเผ็ด
บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บแหล้วเนาะมันก็คาวเนาะ นี่เขาเอิ้นหมากหยังนะ
เอาบักเอลำไย
โอ้ ลูกพี่ เพราะว่าอยู่ผิดทุกคลิปเอาโลด
ลำไยลำไย
อืม
สดๆเลย สดๆเลยเก็บมาจากตลาด
มาครับพี่น้อง ต่อครับ
ก็บ่ให้เพื่อนกินนำแหน่เนาะให้กินแต่ปากเจ้าของเนาะเพื่อนเนาะ ก็เบิ่งน้ำตาเราแหน่
บ่เผ็ดปานใดครับพี่น้อง
น้ำตาซึมเลย
โอ้ยยังมีหน้าเว้าว่าบ่เผ็ดอยู่ว่าซั้นล่ะ เบิ่งตอน
เต็มคำครับยัดพี่น้องยัด นี่ครับ อืม
เบิดล่ะ
ปรุงเพิ่มได้ เจ้าเพิ่นยังน้ำปูน้ำปลา
เพียบ
น้ำตาซึมแล้วพี่น้อง เผ็ดคัก
อ้าย
นี่ครับของแซ่บมันอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องเอ้ย อืม
วาสนาเนาะตักแก้วมากก็ถือแต่หมักพริก
พักไว้ก่อนครับ
เอาอันนี้ปะ
เขา อย่าว่ากวางตุ้งนะ
หมดแตงไปแล้วป่ะ
อ่ะกวางตุ้ง
กวางตุ้งป่ะ
กวางตุ้ง
เห็นหลายเดือนเลยเด้กวางตุ้งเลย
กวางตุ้ง
จับได้ผักกาดขาวกวางตุ้ง
เออบอกถือมันก็บ่นั่นตัวมันก็บ่หา ก็
อืม
ยอมบ่ดิยอมบ่ดิ ยอมบ่
ยอม
ยอมเนาะตอนนี้นะ
ยอม
ยอมยอมโอ้
บ่ไหวแล้ว สองโลสามคนนี่ก็
สองโลพี่น้อง บ่ไหวอีหลีครับ เดี๋ยวก็สิได้แค่แค่ที่ซอยแล้วนี่ล่ะ
แรกๆว่ามันญาติกัน
ตอนหลังๆล่ะ นิ่งกัน
อืด
นิ่งกันแล้วบัดนี้
อืมพี่น้องเลย ตับหวานครับ
ก็เจ้าซิดเบ็ดอยู่ก็เจ้าคือสิอยากกินน้ำเฮาเด้อ มาเด้อครับกินน้ำกัน
มาเด้อครับ พอดีมีคนมา ตกปลา
ธรรมดาละหากินเนาะ
อืม ยอมบ่
ยอมครับอิ่มแล้วครับ
ยอมอยู่ตอนไงก็คือสิบ่ไหวแล้ว
เบื้องเนี่ยล่ะพี่น้องเอ้ย นั่น ของแท้ตาสวดอ่ะพุ่น เอาขอคำหนึ่งดูตาสวดๆดู
โอ้โห สีกออกบ่ครับนี่เนี่ย
เบิ่งอยู่มันใหญ่โพด ขออนุญาตเถอะ
แน่ บ่ได้
บ่ได้ดอกมันมันใหญ่โพด
ขอประกาศเขียวนะ เออต้นหอมตัวนั้น
กวางตุ้ง
หอมตุงละ
เพราะว่านี่ อันนี้ของแซ่บครับพี่น้อง ยอดผักบุ้งครับ
อยู่ข้างล่างเลยตัวนั้น
ผักแพรวปลูกเองเนี่ย ไม่ได้ซื้อเนี่ย เอาเก็บมา
อืม
เจ้าของเผลอผมลักเลย
เจ้าของก็ปลูก
เออเจ้าของเขาปลูกผมขี่รถผ่านผมเห็นงามดีผมเลยเก็บมาเลย
ไม่บ่เป็นบ่บ่เป็นตามมันหรอบ่
ทางแล้วผมมีหลักฐานเนาะ
อีกจะข้ามกันนะพี่น้อง เป็นไง อืม
สู่แค่ไว้เด้อครับเนี่ย อืม
เบิดเท่านั้น เบิดเท่านี้เท่านั้นบ่เบิด
โอ้โห
ปลาบ๊อบ
พี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับ
ผมยอมแล้วครับ เพชร อิ่มบอม
เอาเลยพูดละตอน
คือสีบัวไว้แล้วครับพี่น้องเอ้ยเนียนครับ
โอ้
พูดละตอนพูดละตอนอ่ะ
คือสีบัวไว้แล้วครับ
เอาเล็กเป๋ไหมผมเนี่ย
เล็กเป
เออ
อิ่มแห้งครับพี่น้อง
ยอมเลยปะ
กินน้ำยังไงกันครับ
จานบอย
ยอมครับ
มันใหญ่ไหลมันกับค่าข้อ มันต้องพอดี เอาเอาเล็กเป๋กันบ่
เล็กเปเล็กเป
บ่ได้เป็นมีดเด้อ
พอหมองมันเหนียวๆออกก่อนมันหยำยาก
อืม
ไอ้บ่ครับ
พอแล้วครับ แจ่วกระแซ่บแซ่บ
พี่น้องเอ้ย อีกตอนหนึ่งบ่เอามา
อ่ะ
แน่เจ้าของเด้ล่ะกิน
อืมนำดู
กินยำมันเบิดปากอยู่เนี่ย
อืมนี่ครับพี่น้อง
อืม เริ่มนิ่งกันแล้วเด้บัดนี้เริ่มนิ่งแล้วคันมันอิ่มอ่ะ
สวยๆงามๆครับ ยัดพี่น้อง อืม
บัตรสุดท้ายครับ
บังรู้ได้บ่
ยอมแล้วบ่
น้องครับ
ยอมแล้วครับ เพียงตับแล้วครับแซ่บบ่แซ่บบ่
ตอนนี้บ่ไหวยอมแล้วครับสามคนสองโล
จุกครับพี่น้องจุก
ครับผม อ่าโอเคครับพี่น้องกะ บัดนี้สิขอฝากนะครับคันว่ามักคลิปแล้วนี่ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปแจ้งเตือนจากผม และที่สำคัญมันสิเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มันก็ยังนัวคือเก่าอยู่ครับ